คลิกเข้าไปที่ app.facebook.com/fishup หรือคลิกเข้าไปในส่วนของเกมแล้วก็ค้นหาคำว่า fishup เมื่อค้นเจอแล้วลองคลิกเข้าไปเล่นได้ทันทีนะครับ เกม fishup นี้เป็นเกมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยจริงๆนะครับ การเล่นก็ไม่ยากคล้ายกับการเล่นเกมแนว Audition หรือเกมที่มีเสียงเพลงทั่วไป ก็คือต้องกดปุ่มลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดให้ตรงกับสัญลักษณ์ขึ้นลงซ้ายขวาที่ปรากฏบนหน้าจอ และรอจังหวะในการเคาะ spacebar ให้เหมาะๆก็จะได้คะแนนดี และถ้าทำได้อย่างต่อเนื่องก็สามารถตกปลาได้ ซึ่งจะเป็นปลาตัวไหนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เมื่อเล่นจนได้ประสบการณ์ที่มากพอแล้ว ฉากก็จะเปลี่ยนไปจากทะเลในกรุงเทพก็จะไปเจอทะเลที่พัฒนาในเลเวล 2 ก็จะมีปลาใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับ จากที่ลองเล่นดูยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าในเลเวลถัดๆไปจะเป็นทะเลที่ประเทศไหน และจะมีปลาอะไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเกมนี้น่าจะสอนให้น้องๆหนูๆรู้จักทะเลในบ้านเรา แล้วก็ได้รู้ข้อมูลของปลาอีกหลายชนิดเลยทีเดียวครับ หากตกปลาสวยๆแล้วอยากจะไปอวดเพื่อนๆใน Facebook นั้นก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เพียงคลิกที่ Publish นำปลาที่ได้ไปโชว์ในหน้าแรกของเพื่อนๆ พร้อมทั้งเขียนข้อความเชิญชวนให้เข้ามาร่วมเล่นกันได้ด้วย ลองเข้าไปสนับสนุนเกมของคนไทยนะครับที่ fishup app.facebook.com/fishup ครับ